นะ แม่เทพตะเคียนหรืออะไรก็แล้วแต่ของที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือเคารพและก็ชอบทุกอย่าง แต่แม่เทพตั้งแต่มาคืนแรกก็คือว่ามกรายี่สิบ
นะครับ
พรุ่งนี้ก็ได้เดือนพอดี
สองนี้ก็ได้เดือน
อ๋อพรุ่งนี้ได้หนึ่งเดือนพอดี
พรุ่งนี้เดือน
จ้ะได้หนึ่งเดือน
พอพอทราบว่าเจ้าแม่ท่านมาประทับอยู่ที่นี่นะครับเจ้าแม่ตะเคียน
จ้ะ กลางคืนไม่รู้ถ้ารู้ก็ไปรำแห่แล้ว
ใช่ไหม
พอเช้าขึ้นมาก็รุ่งรุ่งขึ้นพาลูกพาหลานมา
มานี่เลย อ๋อ
ก็ ขายของอยู่หน้าปั๊มพอถึงวันที่ยี่สิบห้าก็มาขายที่นี่เลยยาวเลย
ครับ ทราบว่าพี่พรนี่ใจดีมาก นะครับแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่ทวดด้วยนะครับทราบว่าเจ้าแม่
จ้ะ องค์แม่เทพ
เทพแสงทอง
ค่ะ
นะครับมาประทับที่นี่เพื่อบุญกุศลต่างๆหรือว่าคนมาร่วมทำบุญเนี่ยจะสร้างหลวงปู่ทวด
จ้ะ จ้ะช่วยสร้างหลวงปู่ทวดคงจะเป็นบารมีด้วยกัน
นะครับ พี่พรก็เลยระลึกนึกได้ว่าเอ๊ะ จะเขาจะท่องอ้าวคาถาปู่ทวดไม่มี
คาถาปู่ทวดไม่มี อ่าก็ลืมไม่ปรึกษาก็หรอกไม่ปรึกษาอะไรก็ไปถึงทำป้ายเอามาถวายเลย
อ่า อ๋อ
ถวายรองเจ้าอาวาส
นะครับ
อ่า
ท่องได้ไหมครับพี่คาถาหลวงปู่ทวด
ได้ก็
ลองลองให้ท่านผู้ชม
นะโมสามจบ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
อ๋อแล้วก็อธิษฐานขอใช่ไหม
ใช้ ค่ะอธิษฐานนึกถึงหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดที่จริงต้องเรียกหลวงพ่อทวดนะคะแต่ปกติแล้วทางนี้ก็จะเรียกหลวงปู่ทวดกัน
อ่า หลวงพ่อทวด ใช่
แต่ถ้าทางบ้านจะมีหลวงพ่อทวด
หลวงพ่อทวด
อ่านี่ก็แขวนอยู่มีพระทางมาเล
อ๋อ
พระทางมาเลก็พาทัวร์มาเที่ยว
ครับครับ
ก็เลยเลยแกล้งถามคนรถหรือเด็กเด็กรถบอกว่าน้องไปถามที่มีหลวงพ่อหลวงปู่ทวดมีหลวงปู่ทวดเล็กๆสักองค์ไหม
อ่า อ่า
อ่าก็บอกอ่าให้โยมขึ้นมาเอา
เออ
ก็ให้มาองค์หนึ่งก็คือองค์นี้
ครับ
จะเป็นเนื้อว่านหรืออะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่าจะมีดอกอยู่ด้วย
อืม
มาจากฝั่งมาเล
สาธุด้วย
อ่าแต่ทีนี้ก็ให้มาเอ๊ะเราก็มานึก
นะครับ
ไก่ทอดแค่สองชิ้นเนาะ
<chuckles>
มันน้อยไปเลยถวายเงินไปสองร้อยขึ้นไปเอาบนรถทัวร์เลยนะ <laughs>